สวัสดีค่ะ วันนี้สีชมพูสดใส นะคะ อ่าก็มาพูดคุยกันหน่อยในช่องของครูปูลี่ จะบอกว่าช่อง Pop Beauty อีกแล้ว เป็นช่องเดียวกันครูปูลี่กับ Pop Beauty นะคะ เรามีสองช่องนะคะ สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ครูปูลี่มองว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลา งานทุกงานกว่าที่เราจะได้เงินมานะคะ อย่างครูปูลี่ไลฟ์มาเนี่ยอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ คือว่ายอดเงิน เอ่อก่อนหน้านี้เราเอาเปลี่ยนไปเป็นของรางวัลเนาะ ก็น่าจะร้อยกว่าบาทแล้วแหละ <laughs> แต่ว่ามันเป็นจำนวนที่ยังน้อยอยู่นะคะ แต่ถามว่าเราท้อไหม เราคิดว่าเราไม่ท้อนะ หนึ่ง เราไม่ได้ไปใช้กำลังแรงกายเยอะ เราไม่ได้ไปแบกหาม ไม่ได้ไปอะไรที่มันทำให้สุขภาพเราทรุดโทรม หมายความว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆ <laughs> ตัวน้อยๆ ตัวน่ารักน่ารักแบบเนี้ย เล็กๆแบบเนี้ย แล้วเราไป ทำงานที่ใช้กำลังแรงแรงกายเยอะไม่ได้อะนะคะ ด้วยสุขภาพ ด้วยอายุ ด้วยสรีระร่างกายของเรานะคะ เป็นผู้หญิงบอบบาง <laughs> เพราะฉะนั้นการที่เรามีรายได้เข้ามานะคะ ตรงเนี้ยนะคะเป็นจุดเริ่มต้น มันยังน้อยอยู่ แต่ถามว่าเราท้อไหม เราไม่ท้อนะ เพราะเรามองว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรเนี่ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็มีอยู่แล้วนะคะ บ้านที่เรามีมีอยู่แล้ว เอ่ออะไรล่ะ ชาบูหมูกระทะหรือเอ่ออะไรนะ ชานมเย็นนะคะ กาแฟอะไรต่างๆ เราก็กินเราก็รับประทานอยู่แล้วนะคะ แต่เราเสริมตรงนั้นมานะคะ เราก็ พูดแสดงความคิดเห็นในช่องนี้ หรือว่าไปทำคลิปที่เป็น ความสวยงามของเรา เราก็ทำอยู่แล้วนะคะ อันนี้แค่เราเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะ เคล็ดลับที่ครูปูลี่ได้ ครูปูลี่จะบอกเลยนะ มันเป็นสิ่งที่เป็น top secret เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สิ่งที่เราค้นพบเนี่ย เราเอามาพูดบอกกล่าวเนี่ย เพื่อเป็นเขาเรียกว่า แลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็ให้วิทยาทาน หมายความว่าให้ฟรีนะคะ ให้ความรู้ฟรีตรงเนี้ยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆมันมันไม่ได้มาง่ายๆนะ เพราะทุกอย่างมันแลกด้วยประสบการณ์ เพื่อนๆต้องดูก่อนนะว่า ความรู้ที่เราได้ให้ให้กับเพื่อนๆทุกคนเนี่ย เราทำมาแล้ว เราลงมือทำแล้ว เรา learning by doing แล้วเรามาถ่ายทอดนะคะ มาบอกกล่าวกับเพื่อนๆทุกคนเนี่ย จากการลงมือทำจริงๆของเรานะคะ ในช่องของ Pop Beauty แล้วก็เคล็ดลับความรู้ในเรื่องของการไลฟ์สดเนี่ย เราก็ทำทุกวันนะคะ เราไลฟ์สดทุกวัน แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ เราก็มาบอกกับเพื่อนๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพราะฉะนั้นความรู้ที่เพื่อนๆได้รับเนี่ยเป็นความรู้ที่ตกผลึกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางของเราเนี่ย ถ้ามันมีทางลัดนะคะ อันไหนที่มันผิด แล้วเราก็ไม่ทำอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ระยะเวลาที่เราประสบความสำเร็จนะนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาไม่นาน แต่ทีนี้เคล็ดลับที่ครูปูลี่ได้รับเลยนะคะ ก็คือเพื่อนๆอย่าปล่อยให้เวลาว่างเปล่า อย่าปล่อยให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันหมดไปเฉยๆ อย่าปล่อยให้เวลาในแต่ละวัน เราแค่ไปดูคนอื่นเขา แล้วเราก็ชื่นชมคนอื่นเขา เราไปดูคนอื่นเขาที่เขามีรายได้หรือประสบความสำเร็จ หรือเขาได้ทำอะไรที่เขามีความสุข และผลตอบแทนที่เขาได้ก็คือเงินทองหรือรายได้ด้วยนะคะ แต่เขาเริ่มต้นที่ความสุขความสนุก และความคิดที่จะเป็นผู้ให้ให้ออกไปก่อน เสร็จแล้วผลผลที่เขาได้รับผลตอบแทนเนี่ยมันคือรายได้กลับมานะคะ ตรงนี้เพื่อนๆไปดูทุกวัน แต่ว่าเพื่อนๆไม่เริ่มลงมือทำครูปูลี่ว่าน่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายมากๆ เพราะทุกคนมีโอกาส โอกาสเข้ามาในช่องออนไลน์ โอกาสเข้ามาใน แพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งครูปูลี่ว่าแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ย เพื่อนๆควรจะเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาเลยเพราะว่า มันได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ ในบ้านของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีร้านค้ามีอะไรเงี้ย เราเข้ามาเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ร้านนะคะ แล้วตั้งไลฟ์สดไว้นะคะ ตั้งไว้เฉยๆเนี่ย มันก็จะมีความเคลื่อนไหวของผู้คนที่เข้ามาเอ่อมารับประทานอาหารที่บ้านของเราเนี่ยนะคะ แล้วบางทีก็จะมีรายได้จากการไลฟ์สดด้วย และที่สำคัญก็ได้ประชาสัมพันธ์นะคะ ร้านของเราเป็นที่รู้จัก นะคะ แล้วถ้ามันอร่อยมันอะไรจริงๆเนี่ยเขาก็จะดั้นด้นมา ไม่ว่าไกลที่ไหนนะคะ ถ้ามีรสชาติดีแล้วก็น่ารับประทานหรือมีบรรยากาศที่ดีอย่างเงี้ย หรือว่า เจ้าของร้านมีความจริงใจมีความน่ารัก ผู้คนก็จะดั้นด้นมาหาเชื่อไหม เพราะทุกคนนะต้องการความสุขความจริงใจตรงเนี้ยสิ่งที่สังคมแสวงหาในปัจจุบันนะคะ ก็คือความสุขความสนุกแล้วก็ความจริงใจ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าปล่อยให้เวลามันว่างเปล่าไปเฉยๆ อย่าไปดูแต่คนอื่นเขาประสบความสำเร็จ แต่เราต้องลงมือทำได้ ทุกคนสามารถเริ่มได้นะคะในช่อง TikTok ครูปูลี่บอกเลยว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ให้โอกาสกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ว่างเปล่าไปเฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะ <chuckles>